ซุปเห็ดจ้ะ พุ้นน่ะ พิซซ่า กับข้าวตอนเช้าเมาค้าง <laughs> กับข้าวตอนเช้าเมาค้าง เพิ่งตื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะเมาค้าง จะกินคักหลายเมื่อคืนนี้ ไปพ้อหมู่ขี้เหล้าซุมหัวกันกิน
Mer ost på.
อะไรก็ อันนี้ต้นกระบองเพชรตัวของจริงนะจ๊ะเด้อ สวยงามบ่พุ้นน่ะ อันนั้นว่านต้นว่านหางจระเข้เด้อจ้ะ เป็นกอใหญ่ๆ น่ะ มีดอกพร้อมเด้อ เดี๋ยวจะพาไปถ่ายตรงนั้นให้เบิ่ง นี่คือของจริงจ้า กระบองเพชร สวยงามดีขนาด เขาตกแต่งเขาปลูกสวยๆ จ้ะ นี่แต่เสียงเพลง ถ่ายหยังก็บ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ้ะ อันนั้นต้นว่านหางจระเข้แล้วจ้ะ เป็นพุ่มใหญ่ๆ ใส่หมดเลยพุ่น กอเบ้อเร่อเบ้อร่าจ้ะ อันนี้จักมันต้นอีหยังดอกนี่ <laughs> ต้นใหญ่อีหลี ต้นกับว่านหางจระเข้จ้ะ พามาเบิ่งอีหยังเลยจ้ะ งามคักหลาย สุดยอดเลยต้นกระบองเพชรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บุกไอ้ป่าก็มา ไอ้พวกดินก้อนหินพวกนี้เป็นพวกที่มันมาจากภูเขาไฟเด้อจ้ะเด้อนี่ พุ้นน่ะ ป๊อดติโถ เต็มอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลีจ้ะ สุดยอด สุดยอด โคตรโพดเลย น้ำแม่ พุ้นน่ะ ลูกกระบองเพชรจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เต็มอยู่เอาโลดพุ้นน่ะ มึงน้ำมันนี่ โอ้ คือสิเป็นตาแซ่บแท้เนาะ <laughs> พุ้นน่ะ เต็มอยู่เอาโลด โพดโพอีหลี อู้ สะออนคัก เลิศ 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 พาย่างเล่นย่างชมย่างเลาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ กำลังสิย่างกลับไปโรงแรม ย่าง 5 กิโล 6 กิโล ไปกลับ 6 กิโล เอ้ย ไป 6 โล มา 6 โล 12 โลพอดีมื้อนี้